ก่อนรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะคะ หมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย ต้องขอขอบคุณธารน้ำใจจากมูลนิธิบารมีบอย ศิริชัยมากๆนะคะ
ของบริจาคเอากำลังใจ ของบริจาคมันคือจังเขากำลัง เดี๋ยวไอ้นายเอา มีดใส่ เอามีดมาให้หน่อย ขออนุญาตว่าเป็นอย่างดอกน้อยเนี่ย ของคนมาช่วย ไม่บอไม่ แดงนะ เอาแถวกันครับผมแป๊บนึง เอาแถวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปก่อน ทีละกันจบ
แจกอีกแล้วแจกอีกแล้ว แจกแล้วแจกอีก แจกไม่มีวันสิ้นสุด
ปาดครึ่งก็ไม่ได้กินม่วงแล้ว ปาดครึ่ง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 แล้ว กล้วยเขาบอกว่ากล้วยเป็นเรียงก่อน เป็นสมุนไพรต้านโควิดด้วยนี่
สมุนไพรต้านโควิด
นำลงไป
ต่อไปก็จะเป็นแค่เรื่องกล้วย
ต่อไปก็จะเป็นแค่เรื่องกล้วยๆนะครับ
อืม
เตรียมเงินน้อยครับเขาขายนะไม่ได้แจก
ขายเอากำไรคืน
ขายวันนี้จะกิน
ขายกำไรขึ้น
มีเยอะบาทครับ
ขายกำไรคืน
อันนี้คือแจกเมิดเลยนะครับทุกคนผู้ใดเอาอย่างมาให้นี่คือแจกเมิด
เอาละ
เอาอย่าง
กินเอาของข้าวออก
นี่บ่เย็น ของเขา
เพราะหน้าไม่ไปใกล้ก็เลยยืนอยู่นี่
มาเอาไป
ไม่ มีดนั่นน่ะอยู่ในมือน่ะ ถ้าเป็นแนวอื่นกล้าเดินเข้าไป
มาเอาไปลูก
เพื่อนว่าให้กินข้าวกับกล้วยเด้อวันนี้
กาบอกว่า
ผู้ใดสร้างต้นเสียง
เอาเยอะ
เบ้ายังคิดดีๆเด้อเฮ้ย เบ้ายังคิดดีๆคิดว่าหน้าพ่อหน้าแม่เด้อ
คือมีดด้วย ขอทุกคนทุกคน บรรยากาศการแจกของของครอบครัว ของวันนี้ เราจะลืมวัดทุกกัน
เบ้ายังคิดดีๆเด้อบอกเฟซลูกน้องเป็นคือกันเด้อ บนดีละ3-40คนเป็น เขาขายเป็นลูก เอาบินอยู่น้ำมัน
เอาไปดูแดงคือ เขาแพ็คของยกมือใช่ไหม เขาแพ็คของใส่ถุง
สวัสดีครับทุกคนมือนี้ มีผู้ใจดีครับเพิ่นบอกว่าจากชมรมมูลนิธิบารมีศิริชัยเพิ่นมาแจกกล้วยครับข้าวสารอีก4กระสอบนะครับ ยังอีก
แล้วก็บะกุ้ง2ถุง
บะฮุง2ถุง อันนี้พงเป็นตัวแทนออกมาครับ มีกล้วยนะครับ ประมาณจากโลนี่
ประมาณ100 โลครับ
ประมาณ100 กิโลนะครับ มาให้พวกเขามาให้กำลังใจพวกเขานะครับ แล้วก็ นมเป็นของพี่ฝนมขอนแก่นนะครับ วิทซีบ้านตาวัชรากรแล้วก็พี่ลูกตาลครูปีใหม่ แล้วก็มาม่าเนี่ยของไผ่ มาม่าของไผ่ ของผู้ใจดีคนหนึ่งล่ะครับ <laughs> นะครับก็ให้ทุกคนรับไปนะครับเดี๋ยวอีกบ่จักมือนะครับเซตแรก มืออื่นเพิ่นสิบอกว่าไผสิมีผลแบบใดแล้วเราก็รออีกไม่เกิน3 วันนะครับ เราก็จะ มีอิสระแล้วก็คือทุกคนจะปลอดเชื้อแล้วนะครับและ ถ้าเราทุกคนจบตรงนี้ ในระยะ 3-4 เดือนเราจะไม่เป็นอีกแล้วห้องกับสิมีเหตุงานถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงวันที่14เราออกงานที่อำเภอป่าติ้วนะครับ ทุกคนต้อง save แล้วก็ดูแลตัวเองที่สุดถึงพวกเขาสิหายแล้ว แต่ต้องให้ทุกคนแบบ อยู่กับ หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดแล้วก็ดูแลตัวเองตลอดเหมือนเดิมนะครับ แล้วส่วนของ บายศรีสู่ขวัญหรือเฮาสิมีจัดงานทำบุญนั่นเดี๋ยวให้ออกงานวันที่14ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็รอฟังในกลุ่ม นะครับกระบอกมีหยังกะให้ทุกคนมารับหยิบได้เลยนะครับหยิบคนละชิ้น มี3อย่าง1กล้วย2มะนาว3แพ็คดูของอยู่นะครับ หยิบคนละชิ้นนะครับผมเดี๋ยวทุกคนครับขอบคุณผู้ใจดีก่อนครับผมขอบคุณครับ ขอให้เรื่อยๆนะครับผู้ใจเอามาให้
อย่าลืมกดติดตาม เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ช่องของเราด้วยนะคะ